เฉาก๊วย เห็นไหมเฉาก๊วย นี่ฟังเสียง
สายโหดนะคะ
เฉาก๊วย นี่ ของแท้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ผมจะจับนางได้ไหม
อะไรไม่ เห็นหน้าพ่อเธอนี่ดูทันที หายทันทีเลยอย่าไปเห็นหน้าพ่อ
ระวังตัวไง
โอ้
มาครับ นี่ TJ DOG HOUSE ของพวกเรา ไป
โอ้ไม่เห็นหน้าพ่อ
กลับโรงเรียน
เฉาก๊วย ไม่ได้ออกจากกรงง่ายเด้อนี่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ออกจากกรงง่ายเด้อ
เฉาก๊วย ไป พ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้วพ่อโทรอยู่ขาย เอา ฟังตะโขเถอะ
เออ
ฟังตะโข
โอเคครับรอติดตามเฉาก๊วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เฉาก๊วยด้วยนะครับสวัสดีครับ มาดูว่าสายโหดโหดขนาดไหนครับ นี่ คือ สาเหตุที่น้องดุ ก็เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ย ยุให้ น้องหมาเนี่ยพุ่งใส่คนตั้งแต่เด็กนะครับตอนนี้หมาก็เลยเอาแค่เจ้าของเท่านั้นนะครับไม่เอาคนอื่นเลยนะครับ ญาติพี่น้องจะเข้ามาในบ้านนี่ คนแปลกหน้านอกจากสมาชิกครอบครัวเนี่ยไม่ได้เลยจะเอาอย่างเดียวคือ หูดับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันว่า2 สัปดาห์จะจูงนางเที่ยวได้ไหม <laughs> มันเตรียมตัวจะเอาอย่างเดียว <laughs> โอเคเฉาก๊วย เฉาก๊วยเอ้ย โอเค